เพราะทุกโพสต์ทุกกิจกรรมเนี่ยมันจะโพสต์มาหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถเลือกปิดการแจ้งเตือนตรงนี้ได้ นะครับเลือกตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับเลือกตั้งค่า และมันจะมีบอกว่า แจ้งเตือนฉันและส่งอีเมล ติ๊กส่งอีเมลออกสินะครับมันก็จะทำการแจ้งเตือนเฉพาะใน Facebook และไม่มีการส่งอีเมลไปให้รกกล่องอีเมลของเรา นะครับตรงนี้ไม่ยาก เอาละครับมีหนึ่งคำถาม ในเรื่องของ Facebook Group ซึ่งต้องมีคนถาม ไม่งั้นเนี่ย นะครับไปไม่ได้ครับเป็นคำถามที่ถามทุกคลาสเลยครับคำถามนี้ไม่ถามไม่ได้ใคร วันนี้มาแปลกนะใครถามคำถามถูกคำถามผมแจกทำได้ เกี่ยวกับ Facebook Group เป็นคำถามที่สำคัญมาก ใครถามถูกแจก ใครสงสัยถูกประเด็นครับผม
ตอบได้แล้ว
กรุ๊ปกับเพจต่างกันยังไงเป็นคำถามที่ดีแต่ยังไม่ใช่คำถามที่ผมต้องการ เดี๋ยวจะเฉลยครับอ้าวคำถามหนึ่ง ครับ
สมมติเรา add group ขึ้นมานะคะเป็นกลุ่มของนักเรียนหนึ่งนักเรียนแต่นักเรียนกลุ่มเนี้ย จะเรียนไปกลุ่มที่สองด้วย
ครับ
แต่เนื้อหาเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันเราจะบล็อกกลุ่ม
จะบล็อกกลุ่มหมายถึง
หมายถึงว่าจะแบ่งสัดส่วนหรือต้องไปเปิดกลุ่มใหม่
คือวิธีทำที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือเปิดกลุ่มใหม่ไปเลย สำหรับทุกคลาสแต่สมมุติว่าอาจารย์มีนักเรียนไม่เยอะวิธีหนึ่งก็คือว่าเราก็ไล่ลบ นักเรียนเก่าออกแล้วก็แอดนักเรียนใหม่เข้ามาก็เป็นวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เยอะนะครับวิธีการลบทำยังไง วิธีการลบไม่ยากครับสมาชิกอยู่ตรงนี้นะครับ ขวามือนี่นะครับดูทั้งหมดนะครับ เราจะเห็นว่าเราสามารถจัดการสมาชิกของเราตรงนี้ได้เช่นแต่งตั้งให้เขาเป็นแอดมินได้หรือถ้าลบเขาก็แค่ขีดกากบาทตรงนี้ออก ก็เป็นการไล่เขาออกจากกลุ่ม ไปแล้วนะครับ เอาละครับคำถามที่ผมรอคอยยังไม่มาเลยครับ อยากแจกมากแล้ว ครับผม
ลบกรุ๊ปทั้งกรุ๊ป
โอ้มาเอาเลยครับการลบกลุ่มครับ <laughs> เรียนถูกก็ต้องเรียนแก้สิไหม นี่ไม่ได้ตั้งใจชิงใช่ไหมครับเนี่ยแต่ได้
หาอยู่มันจะลบยังไงเพราะสร้างเข้าไปแล้วครับ
บริการถึงที่ ให้รางวัลครับ การลบกลุ่มครับ ไม่มีใครสงสัยเลยครับสร้างมาตั้งเยอะเอ๊ะแล้วเราจะลบยังไง เฉียดไปนิดนึงใช่ไหมครับเกือบแล้วเนาะอะไรนะครับการลบกลุ่ม ข่าวดีครับ ไม่มีปุ่มลบกลุ่มครับ Facebook ไม่มีปุ่มลบกลุ่ม แต่ข่าวดีกว่านั้นก็คือว่ากลุ่มนั้นจะลบตัวเองเมื่อสมาชิกคนสุดท้ายลาออกจากกลุ่ม เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังมีสมาชิกอยู่ในกลุ่มเนี่ยไม่มีการลบกลุ่ม เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนแต่ละรุ่นที่เรา สอนจบไปเราไม่สามารถลบกลุ่มทิ้งได้ แต่วิธีการก็คือว่าถ้าเราอยากจะกำจัดออกไปนะครับก็คือวิธีหนึ่งตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะเราเองไปลาออกจากกลุ่มด้วยตัวเองเช่นเข้ามาตรงนี้นะครับในแต่ละกลุ่มเนี่ย เราจะสามารถถอนตัวได้ คือคลิกออกจากกลุ่ม คือกลุ่มนี้ยังอยู่นักเรียนจะคุยกันก็คุยไปแต่ครู bye bye แล้วนะ อันนั้นเป็นวิธีหนึ่งแต่ก่อนออกจากกลุ่มครับอย่าลืมแต่งตั้งใครคนใดคนหนึ่งให้เป็นแอดมินแทนเรา ไม่ใช่กลุ่มนี้ออกไปไม่มีแอดมินแล้วนะครับถ้ามีแอดมินก็มันก็จะล่องลอยไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีหนึ่งตัดช่องน้อยพอตัวแต่งคนอื่นเป็นแอดมินแล้วเราลาออก วิธีต่อมาก็คือเราต้องมานั่งไล่ลบออกทีละคน นะครับวิธีลบเพื่อนก็บอกไปแล้วพอไล่ออกไปทีละคนปุ๊บเหลือเราคนเดียวและเรามากดออกจากกลุ่ม พอเหลือเราคนเดียวแล้วเราออกจากกลุ่มปุ๊บเนี่ยระบบจะ เกิดเมนูขึ้นมาถามเลยว่า กลุ่มนี้จะไม่มีสมาชิกเหลืออยู่และจะลบตัวเองออกจากระบบคุณต้องการทำเช่นนั้นไหมคลิกโอเคไปปุ๊บกลุ่มนั้นก็จะหายไปจาก Facebook ตลอดกาล นะครับนั่นคือการลบกลุ่ม ออกจากระบบของ Facebook โดยการลาออกทั้งหมดพร้อมกัน นะครับ โอเคนั่นคือส่วนของกลุ่มเอาละคราวนี้ผมขอข้ามไปเลยในเรื่องของ Facebook Page นะครับจะเป็นการพูดคุยเรื่อง Facebook Page ที่ท้าทายมากในเวลาประมาณ 20 นาที นะปกติ Facebook Page เรื่องเดียวผมพูดได้ 2 วันนะครับนี้จะพูดให้ฟังภายใน 20 นาที เอาละเอาเรื่องที่เป็นสาระสำคัญก็แล้วกัน นะ Facebook เมื่อเช้าเราเมื่อตอนบ่ายเริ่มต้นเราเข้ามาเราพูดถึง Facebook ส่วนตัวซึ่งเรียกว่าเป็น Facebook Profile เมื่อสักครู่นี้เป็น Facebook Group คือ Facebook หลายๆโปรไฟล์มาพบหน้ากันสนทนากันในที่สาธารณะ Facebook Page ถ้าเทียบกับความเป็นบุคคลก็คือว่าการเป็นนิติบุคคลคือเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ไม่ใช่คนจริงๆ แต่เป็นเหมือนกับตัวแทน ขององค์กรสถาบัน ภาพลักษณ์ วิชาความรู้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นที่เราเห็นหลายๆธุรกิจมีหน้า Facebook กันนะครับ วิธีที่ถูกต้องก็คือว่าเขาไม่ได้ใช้หน้า Facebook ส่วนตัวในการพูดคุย เขาจะเป็น Facebook ซึ่งเรียกว่า Facebook Page หรือ Facebook หน้าธุรกิจขึ้นมา ซึ่งในแง่ของการศึกษาเองเนี่ยเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้นะครับ Facebook Page กับ Facebook Group แตกต่างกันยังไงนะครับ เอาเรามา อธิบายกันง่ายอย่างนี้ ถ้า Facebook Group คือที่ที่ทุกคนเข้ามาคุยกัน และทุกคนมีความสำคัญเท่ากัน เหมือนกับทุกคนกำลังนั่งหันหน้าล้อมวงเข้าหากัน นั่นคือ Facebook Group นึกภาพนะครับ ถ้า Facebook Profile คือแต่ละคนหันหน้าเข้าหากัน2คน ถูกไหมครับ คุยกัน ฉันนำเสนอตัวเองคุยกับเธอ เธอคุยกับฉัน นะครับ Facebook Group คือทุกคนยืนเป็นวงใหญ่ๆ หันหน้าเข้าหากัน อะไรที่คนหนึ่งพูด ทุกคนได้ยินหมด อะไรที่ทุกคนหนึ่งพูด ทุกคนก็ได้ยินส่งอีเมลมาด้วยจนน่ารำคาญถูกไหมครับนั่นคือ Facebook Group
คือจบเรื่อง จบแล้วแต่ว่า เรื่องตะเกียบน่าสนใจ
Facebook Page คือ คนคนหนึ่ง หรือองค์กรหนึ่งหรือบริษัทหนึ่ง ยืนอยู่บนเวที แล้วหาคนมานั่งเก้าอี้ หาคนมากดไลค์นั่นเองนะครับ แล้วใครก็ตามที่กดไลค์เขาก็มีสถานะ
ว่าไง
ประหนึ่งเป็นเพื่อนเขา
เรียกว่าไง
เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือคำที่เราได้ยินปัจจุบันว่าแฟนเพจใช่ไหมครับ เมื่อคนมากดไลค์ก็เป็นแฟนเพจพอเป็นแฟนเพจปุ๊บเป็นไงครับ สิ่งที่เจ้าของพูดไปเขาก็จะได้ยิน แต่สิ่งที่คนอื่นพูดกลับมาจะเป็นคนนั้นสนทนากับ แฟนเพจนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะได้ยิน ถ้าคนอื่นอยากได้ยินต้องเข้ามาดูเอง ต้องเดินเข้ามาในห้องนี้ ไม่มีอีเมลแจ้งเตือนไปไม่มีอะไรไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ Facebook Page เนี่ยศูนย์กลางจะอยู่ที่เจ้าของ ไม่ใช่อยู่ที่ทุกคนแล้ว เจ้าของจะเป็นใหญ่เป็นหลักเป็นคนพูด อันนี้เหมาะกับอะไรครับ อันนี้เหมาะกับการสื่อสารที่เป็นสาธารณะที่เป็นวงกว้าง เพราะว่า Facebook Page ไม่มี การกำหนดเรื่องของความเป็นส่วนตัว ทุกอย่างที่บนนั้นเป็นสาธารณะหมดเลย เรามาดูตารางเปรียบเทียบกันนะครับ ให้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับ เอาละก่อนจะดูตารางเปรียบเทียบนะครับคำถามสุดท้ายจะแจกทำร้ายแล้วนะครับ ง่ายมาก Facebook ส่วนตัวของเราเนี่ยมีเพื่อนได้สูงสุดกี่คนครับ ตอบถูกแล้วมาข้างหน้าเลยครับ นะครับ อาจารย์เสียงดังมา 5,000 คนนะครับ ถูกต้องครับตบมือให้อาจารย์หน่อยครับ ข้อแตกต่างประการแรกเลยแหมอยู่บนจออย่างนี้ไม่เห็นได้ยังไงล่ะ ถึงบอกว่าง่าย <laughs> ความแตกต่างนะครับ Facebook Profile มี เพื่อนได้สูงสุด 5,000 คน เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นสาธารณะเนี่ยนะครับ จึงมาที่ตรงกลางคือ Facebook Page นะผมใช้โลโก้อันกลางคือ Facebook Page มีเพื่อนได้จำนวนไม่จำกัด Facebook Group ไม่ได้บอกว่าจำกัดกี่คน แต่ว่า ก็ค่อนข้างจะไม่เหมาะกับคนกลุ่มเยอะนะครับการเพิ่มสมาชิกก็ต่างกัน Facebook กลุ่มเมื่อกี้จับยัดได้เลยถูกไหมครับ จำได้ไหมตัวอย่างก๋วยเตี๋ยวเนื้อยัดได้เลยแต่ Facebook Page เป็นไงครับผมสร้างเพจขึ้นมาผมต้องหาวิธีให้คนมากดไลค์ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีต่างๆมากมายนะครับการจัดการรายชื่อสมาชิกก็ไม่สามารถห้ามได้ทุกคนสามารถเข้ามากดไลค์ได้ทันที นะครับนั่นคือหลักๆที่อยากให้เราเห็นความแตกต่างทีนี้ นะครับมันเหมาะกับอะไรบ้างในภาคปฏิบัติเช่น Facebook ของโรงเรียน โรงเรียนใครบ้างที่ทำ Facebook เป็น Facebook Page ของโรงเรียนไปแล้ว นะครับ ว่างๆส่งลิงก์มาให้ผมดูจะได้ช่วยวิจารณ์ให้นะครับส่งมาทางกลุ่มเลยก็ได้ ส่งมาแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวจะกลับไปดูนะครับ มีสมาชิกเท่าไหร่ครับกี่ไลค์แล้วครับ 1,800 นะครับ Facebook ของโรงเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่ทำได้ไม่ยากนะครับหาคนมาไลค์ก็ไม่ยากเพราะว่านักเรียนก็เล่น Facebook อยู่แล้วแล้วนักเรียนทุกคนก็คงยินดีกดไลค์ให้ Facebook ของตัวเองอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะนั้นค่อนข้างจะง่ายแล้วคนเยอะด้วย นะครับให้คะแนนยังไงครับ ให้คะแนนกดไลค์ให้คะแนน เห็นไหมครับตามที่เราสอนเป๊ะนะครับอยากให้เขามาไลค์มาเข้าร่วมกลุ่มต้องมี ของแลกเปลี่ยนนะครับเอาละ นั่นคือ Facebook Group หรืออาจารย์บางท่านอย่างอาจารย์มหาวิทยาลัยบางท่าน ทำ Facebook ของภาครายวิชา Facebook หมวดภาษาอังกฤษโรงเรียนนี้ก็ทำได้นะครับประโยชน์มีเพื่ออะไรจำไว้ Facebook Group เป็นอะไรที่หันหน้าเข้าหากัน Facebook Page เหมาะกับสำหรับการ หาคนข้างนอกคือถ้าเกิดเป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วว่าเป็นใครเนี่ยผมแนะนำว่าใช้ Facebook Group ก็เหมาะดีเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าจะเป็นใครเข้ามา แต่ Facebook Page เนี่ยเหมาะสำหรับการที่สื่อสารกับเช่นผู้ปกครอง หรือ คนที่ต้องการข้อมูลของโรงเรียนหรือการรับสมัครนักเรียนใหม่ หรือ การประกาศผลสอบคัดเลือก นะครับพวกนี้เป็นสิ่งที่เหมาะแก่การทำหรือต้องการทำเพื่อภาพลักษณ์ของโรงเรียนเช่นการแสดงผลงานของนักเรียน นะครับตรงนี้เป็นตัวอย่างแบบง่ายๆชัดๆเอาละวิธีการสร้างเลยครับ